แกปวดเยอะ
ครับ
ทีนี้แกก็บอกว่า เป็นแบบนี้นะอยู่อยู่ด้วยไม่นาน
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึง
ครับ
ตึงแล้วทีนี้แกก็บอกว่ามันเดินไม่ได้
ครับ
แกก็ตอนเช้า แกก็คลานเหมือนเด็กที่กำลัง คือหนูไปขายปลานะคะ
ครับ
ก็ได้แม่เกษมก็ได้บอกค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ได้บอกแกว่าลองดู
ครับ
ถ้ามันเป็นยังไงก็ ก็แล้วแต่เงินแค่นี้ไม่เสียดาย
ไม่เสียดาย
จ้ะ
วันแรกทานยังไงครับ
บ
ตอนไหนครับ ตอนก่อนนอนหรือตอนเช้า
บอตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้าผสมกันอย่างละ
ค่ะ อย่างละสอง
อย่างละซองเลย
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ก็ให้กิน
จ้ะ
ครับทีนี้มาที่คุณพี่อันที่เราได้กินวันแรก กินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้น
สี่ห้าชั่วโมงนี้นะครับ
สี่ห้าชั่วโมงแต่ก่อนที่จะกินเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกิน
เดินไม่ได้
ลุกเดินไม่ได้เลย
ไม่ตึง
หลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไป ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้สงใจจะไม่ตายแล้ว
จะไม่ตายแล้ว มันรู้สึกจากที่มันเคยตึง
ครับ
มันไม่ตึง
มันสบายขึ้นเยอะนะ
สบายขึ้นเยอะ
ครับ
กินตอนเช้าวันที่สอง สังเกตอาการวันที่สองรู้สึกยังไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะ
แล้ววันที่สองดีขึ้นเยอะแล้วไปทำอะไรบ้างครับวันที่สอง
ทำอยู่กับไก่นี่แหละ
อยู่กับไก่
ครับ แล้วก็ไปขึ้นแผ่น
ไปขึ้นแผ่น
ต้องยกยกแผ่นหนักๆนี่แหละยกเหยียบค่ำเลย
ยกเกี่ยวข้าวเลยตั้งแต่กี่โมง
สิบโมงถึงสี่โมงเย็น
โอ้สิบโมงถึงสี่โมงเย็นเลย แล้วมีอาการปวดไหมครับ ตอนที่ยก
ไม่ปวดครับ
ไม่ปวดเลยโอ้นี่คือวันที่สองนะ
ครับ
วันที่สามกินอีก
กินเหมือนเดิม
กินอีกกิน
กินเหมือนเดิม แล้ววันที่สามไปทำอะไร
ไปแย่ไข่บูแดง
แย่ไข่มดแดง ปกติแล้วนี่ ไปแย่ไม่ได้เลย
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ แต่วันนั้นแย่ไข่มดแดงแย่ได้
ได้ปีนต้นไม้ก็ได้
ปีนต้นไม้ก็ได้อีก
ครับ
โอ้ก่อนหน้านั้นนี่คือทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
สามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่ละครับ วันที่ห้าวันวันที่หกวันที่ห้า
ห้า ห้า
ห้าหก
ห้าหกวันนี้แหละค่ะ
ห้าหกวัน
ห้าหกวัน ครับ
เป็นเพราะสมุนไพรตัวนี้
ครับ
คู่กัน
เรามั่นใจเลย
มั่นใจค่ะ แต่ก่อนนี่แฟนบอกหลายๆอย่าง ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาให้แกกิน
ครับ ดีใจนะครับ ดีใจผมก็ดีใจ ที่เราแบบไม่มีหวัง เรารู้สึกไม่มีหวัง
จ้ะ
แต่พอมาได้ขนาดนี้เนี่ย ผมก็ดีใจด้วย